สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากิน ข้าวราดแกงนะครับ อยู่ที่ ห้องอาหารเช้าบ้านผมนะครับ อันนี้ก็มีไข่พะโล้นะครับ ร้านหอมสวัสดิ์นะครับ อันนี้ก็คือ ไข่พะโล้ก็ใช้เป็นไข่ไก่ นะครับ อันนี้ผมก็ เวลาผมกินไข่พะโล้ร้านหอมสวัสดิ์เนี่ย ผมชอบกินมากเลยนะครับ หมูเปื่อยนะครับ หมูเปื่อยนะครับ อันนี้ก็คือ แกงส้มกระดูกปลานะครับ กระดูกปลาก็หาซื้อได้ที่ตลาดเช้าเมืองขลุงนะครับ แกงส้มปลากระดูกปลาใส่มะละกอนะครับ อันนี้ก็คือแกงเขียวหวานหมูนะครับ เวลาผมไปกินข้าวราดแกงร้านหอมสวัสดิ์เนี่ย หรือไม่ว่าผมจะไปกินไปนั่งกินที่ร้าน หรือไม่ว่าก็ซื้อกับข้าวหอมสวัสดิ์มากินที่บ้านเนี่ยหอมสวัสดิ์เนี่ย เราจะต้องกินแกงเขียวหวานกับไข่พะโล้นะครับ เพราะว่าหอมสวัสดิ์เนี่ยแกงเขียวหวานกับไข่พะโล้อร่อยมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นกับข้าวเด็ดที่สุดในหอมสวัสดิ์เลยนะครับ และกินข้าวกันครับ ข้าวเปล่าหุงสุกนะครับ ผมเพิ่งหุงข้าวมาใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นข้าวสารนะครับ ใช้ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ก็คือน่าจะปีเป็น นี่ครับผมจะตักกับข้าวใส่นะครับ มาแกงร้านหอมสวัสดิ์เนี่ยจะต้องกินแกงเขียวหวานกับไข่พะโล้เท่านั้นครับเพราะมันอร่อยมากนะครับ นี่ครับจัดไปเลยนะครับ อันนี้ผมขอจัดไข่พะโล้ก่อนเลย1 ฟองนะครับ แล้วก็มันจะต้องเน้น หมูเปื่อยนะครับ เนี่ยหมูเปื่อยมันนุ่มมากเลยนะครับ เอาไปเลยชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ยผมชอบกินไข่พะโล้กับแกงเขียวหวานร้านหอมสวัสดิ์ไข่พะโล้มันมีหมูเปื่อยเนี่ยผมชอบกินหมูเปื่อย มันขาดไม่ได้ เข้าใจไหม นะครับ วันนี้จะพามากินข้าวนะครับ นี่เลยนี่ครับ ต้องเอาแกงเขียวหวานนะต้องราดข้าวให้มันฉ่ำๆเนี่ยฮะ นี่ครับชิมครับ กินข้าวไปด้วยฟังเพลงไปด้วยครับ นี่ครับเปิด iPad ฟังเพลง หมูเปื่อยหมูเปื่อยหมูเปื่อย นี่ครับ จัดเลยครับ หมูนุ่มมาก นี่ครับ แกงเขียวหวานกับหมูเปื่อย ซดน้ำไข่พะโล้หน่อย ไข่พะโล้ก็น้ำก็ออกหวานเค็ม มัน ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ครับ นี่ครับ เวลากินไข่พะโล้เนี่ย เขาก็จะยังไม่ได้ผ่าให้นะ เพราะว่าเขาให้ลูกค้าเอาช้อนอะตักไข่ ครึ่งเองนะครับ เพราะว่า นี่ครับ จิ้มไข่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ไข่ขาวก็จะเหนียวหนึบ ชอบครับ นี่ครับ จัดอย่างนี้เลยครับ แกงส้มกระดูกปลานะครับ โอ้ นี่ครับ ดูกระดูกปลาสิ โห กระดูกปลา กระดูกปลานี่ไม่ใช่ว่ามีกระดูกอย่างเดียวนะครับ มีเนื้อให้แทะด้วย สุดยอดมากนะครับ จัดไปเลยครับ น้ำซุปแกง เฮ้ย น้ำแกง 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 นี่ครับ แล้วก็จัดมะละกอ มะละกอนะครับ โถ่เอ้ย แกงส้มกระดูกปลาน่ากินขนาดนี้ อร่อยขนาดนี้ก็ไม่กินไม่ได้แล้วนะ บอกไว้ให้ ถ้าไม่กินถือว่าผิด นี่เลย แกงส้ม แล้วก็ตักกินกับข้าวแบบนี้เลยครับ เนี่ย แฟนคลับดูเลย เนี่ย กับข้าวที่ผมกินเมื่อเช้าเนี่ย แฟนคลับต้องชอบแน่นะฮะ FC ต้องชอบแน่ บอกแล้วว่ามันน่ากินซะเหลือเกินน่ะ เห็นไหม เราไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันนะ เรากินนานๆทีไม่เป็นไร นี่ครับ จัดเลยครับ กระดูกปลา ขาเจ้ามา กินไม่ได้ ติดคอ กินได้แต่เนื้อ นี่ครับ เวลากินกระดูกปลาเนี่ยครับ มันต้องกินได้แต่เนื้อเท่านั้นนะครับ เพราะว่าก้างเนี่ยมันก็จะติดคอครับ จัดต่อครับ แกงเขียวหวาน หมูเปื่อย ผมชอบกินหมูเปื่อย นี่ครับ ใช้ช้อนกลางดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะดูเรียบร้อยกว่านะครับ นี่ครับ เอาไข่พะโล้ราดน้ำ แล้วก็ฉ่ำมากเลยนะ